ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะวิวกับน้องเฟรมค่ะก็อยู่ที่สนามซ้อมของ บี อี ซี เทโรศาสนากันเรียบร้อยแล้วค่ะว่าแต่ว่าถามน้องเฟรมนิดนึงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
แล้วพร้อมที่จะเจอไอดอลของเราหรือยังนั่นก็คือพี่เจชนาธิป
พร้อมแล้วครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าเนาะ
ครับ
ค่ะไปกันเลยดีกว่าค่ะไป ไปเลยเขาไปขอจับมือเลยนะตามนั้นเลยนะ อ้าวเจสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว ขอจับมือหน่อยครับ
นี่เห็นไหมน้องเขาบอกว่าอยากจับมือพี่เจ ฝันเป็นจริงแล้วเนาะ
ครับ
ว่าแต่ว่าเจทำอะไรอยู่
ปั่นจักรยานอีกแหม
ออกกำลังกายใช่ไหมเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่าไหมเจไหม
อืม โอเคครับ
โอเคค่ะค่ะคุณผู้ชมนะคะตอนนี้วิวก็พาน้องเฟรมค่ะมาเจอพี่เจชนาธิปกันแล้วสวัสดีค่ะเจ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพี่เฟรมครับเอาไม่ใช่
เป็นยังไง เป็นไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
เจอกันแล้วเนาะถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับกันเลยปะก็แค่มาเจอ
เออ
อืม
กลับเลยไหม
อยาก
เออโอเค
เมื่อกี้เมื่อกี้หนูกระซิบมาบอกว่าหนูอยากทำอะไรกับพี่เจหรือเปล่า
กระซิบตอนไหน
อยากซ้อมกับพี่เจครับ
อ้าวเจวันนี้เธอต้องให้คิวกับพี่เลยนะต้องซ้อมถ้างั้นเดี๋ยววิวอ่ะฝากน้องเฟรมไว้กับเจหน่อยก็แล้วกันนะให้ช่วยสอนน้องหน่อยเพราะว่าน้องเขาบอกว่ามีไอดอลเป็นเจแล้วเขาก็ปลื้มมากๆได้ปะ
อ่า ได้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 
โอเคงั้นฝากน้องหน่อยนะ
ขอห้าบาท
ก็เห็นเพิ่งเห็นพี่เขาเป็นรอบสองนะครับ แล้ว พี่เขาก็เบสิกดี เร็วด้วยครับ ผมก็ชอบพี่เขา ไม่เคย ได้ฝึกซ้อมกับพี่เขาครับ ไม่เคยมาเหยียบสนามที่นี่ด้วย ก็รู้สึกดีใจครับ ผมไม่เคยได้คิดว่าจะมาได้เล่นกับพี่เจแบบนี้มาก่อนนะครับ
ผมก็จะมาสอนเรื่องการยิงประตูผมก็ถามน้องว่าน้องก็อยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมไหม น้องก็บอกอยากเรียนยิงประตูผมก็เหมือนแบบก็มี marker เป็น เป็นฐานฐาน ก็อันนี้เหมือนแบบให้วิ่งซิกแซก แล้วก็จัมป์แล้วก็อยากให้น้องอ่ะ เลี้ยงบอล ผ่าน marker ไปถ้าออกทางขวาก็ยิงยิงขวาถ้าออกขวาทางนี้ผมก็พี่จะให้น้องอ่ะยิงมาทางนู้นแต่ถ้าออกซ้ายก็ยิงมาทางนี้ เพราะว่าเวลาประตูเขาอยู่ปิดเสาแรกเขาเหมือนแบบ ก็ต้องแบบปิดเสาแรกตลอดเสาสองจะว่าง ก็ยิงไม่เข้าไม่เป็นไรแต่แบบเราเน้นแบบ เทคนิคทิศทางก่อน โอเคครับ ก็เมื่อกี้พี่ได้สอนเฟรมยิงประตูไปแล้วนะ ก็คราวนี้อยากให้เพิ่ม speed มันเป็นเรื่องสำคัญ ยิงประตูก็เหมือนแบบพี่สอนเทคนิคการยิง ก็ถ้ากลับไปบ้าน ถ้ามีเวลาว่างหรืออะไร เราก็เสริม ฝึกยิงซ้ายขวา เพราะน้องถนัดซ้าย ซ้ายยิงดีมาก แต่ขวาเหมือนแบบเรายังไม่ถนัด แต่มันสามารถเรียนรู้ได้ ก็อันนี้พี่เหมือนแบบมีสี่ สี่ฐานนะ ฐานแรกก็เหมือนแบบให้วิ่งซิกแซก แล้ว speed เหมือนแบบเต็มที่เลย speed speed สั้นเต็มที่ แล้วก็ สัก ฐานละสองรอบ ของเราปุ๊บ อันนี้มาก็ jump ที่ให้ jump ไปตอนแรก ก็ speed อีก ค่อยๆ speed เต็มที่ ค่อยๆเดิน เดินก็ได้หรือ jog ก็ได้ แล้วแบบนู้นเหมือนแบบเป็น step ซอยซอยแล้วก็ speed แบบนั้นเหมือนแบบอันสุดท้ายจะเหนื่อยหน่อย แต่ก็ อันสุดท้ายให้ครั้งเดียวพอ เหมือนแบบจบแล้วอะไรเงี้ย อันท้ายนี่ ไปอันแรกกลับ ไปอันที่สามกลับอันแรก แล้วไปไปอันที่สี่กลับอันแรกครับ ก็พอแล้วแค่นี้ โอเคนะอ่ะ ลองเลย สไลด์ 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 จุดพลัง speed
น้องเอาไม่อยู่ในเฟรม
ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็วันนี้ก็ ขอบคุณนะ ที่ มีพี่เป็นไอดอลก็ ที่สอนไปก็ เทคนิคอะไรต่างๆ ก็เอาไปฝึกเพิ่มเติม ก็ เฟรมถนัดเท้าซ้ายใช่ไหม พี่ก็อยากให้ เท้าขวาเล่นได้เหมือนเท้าซ้ายอ่ะ ก็สักวันหนึ่งพี่หวังว่า น้องจะประสบความสำเร็จ ติดทีมชาติ เป็นนักฟุตบอลอาชีพ เล่นสโมสร ที่ยิ่งใหญ่ มีเงินเดือนเยอะๆ แล้วก็ทำรายได้ให้กับครอบครัวให้แม่มีความสุข ก็ขอบคุณมากครับที่มีพี่เป็นไอดอล
พี่อาจจะมีภารกิจให้หนูทำ คือว่าทำยังไงก็ได้ให้พี่เจถอดเสื้อ
เจผมอยากได้เสื้อพี่เจมาใส่ครับ
อ่าคิดอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้
โอ้ยไม่เอาอาย อยากได้จริงไหม
อยากได้ครับ
อ่า อืม รู้พี่คิดออกแล้วก็อยากถ้าอยากได้ใช่ป่ะเราต้องมีความพยายามก่อนเดี๋ยวให้เฟรมเนี่ย เตะกี่ลูกก็ได้ให้ชนคานครั้งหนึ่ง พี่ถอดให้เลย โอเคป่ะ
โอเคอะ
จับมือ โอ้ ลุกลุกมาเดี๋ยวพี่ถอดให้โอ้เราก็ต้องทำความตามสัญญาก็ไม่ ก็แค่อยากเห็นความพยายามแค่นั้นเนี่ยครับสุดท้ายก็ทำได้เดี๋ยวพี่ถอดให้ดู โหอาย โอ้เดี๋ยวมอบให้เลย ดมเหม็นชิบหาย
ขอบคุณครับ
ครับ ใส่เลยไหมให้ใส่อีกทีนึงอะ ก็เดี๋ยวผมมีเสื้อให้เสื้อเทโรของผมเดี๋ยวผมมีเสื้อให้เขาต่างหาก จูบแล้วจูบด้วยตาวันหนึ่งอาจมาอยู่นะ อยู่ด้วยเอาพี่